5 นิยายไดโนเสาร์น่าอ่าน ถ้าคุณเบื่อ Jurassic Park แล้ว ใครเคยอ่านเรื่องสุดท้าย คุณคือของจริง ดูจบแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อย ว่าอยากอ่านเรื่องไหนที่สุด แต่ก่อนอื่นกดไลค์กดติดตาม ให้ทันก่อนคลิปจบ แล้วคุณจะถูกหวย เรื่องที่ 1 Carnosaur นักวิทย์ตัดต่อพันธุกรรมคืนชีพไดโนเสาร์แต่คุมไม่อยู่ ฝูงนักล่าหลุดออกมาไล่ฆ่าคนกลางเมือง สยอง ดิบ โหด เหมือนหนังยุค 80 เรื่องที่ 2 Dinotopia พ่อลูกติดเกาะลับ ที่มนุษย์อยู่ร่วมกับไดโนเสาร์อย่างสงบ แต่ใต้ภาพสวยงามกลับซ่อนความลับน่าค้นหา เรื่องที่ 3 The Dinosaur Lords แฟนตาซีสงครามยุคกลาง มนุษย์ขี่ไดโนเสาร์ออกศึก มีทั้งการเมือง การทรยศ และฉากบู๊แบบ Game of Thrones ผสม Jurassic World เรื่องที่ 4 The Extinction Trials อนาคตโลกขาดทรัพยากร มนุษย์ต้องแข่งขันเอาชีวิตรอดบนเกาะไดโนเสาร์ ใครรอดได้สิทธิ์อยู่ต่อ ใครแพ้เท่ากับตาย เรื่องที่ 5 Raptor Red เรื่องราวจากมุมมองของแรปเตอร์ตัวเมีย ที่ต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางธรรมชาติอันโหดร้าย ทั้งดิบ เศร้า และสมจริงสุดๆ